มื้อนี้พี่น้อง มากินผักกันค่ะ อันนี้แผ่นปอเปี๊ยะ แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ แล้วก็มันยาวอะไรพี่น้อง เอามีดกรีดแบ่งเคิง เรามาทำสลัดโรลกินกันนะคะ ห่อผัก เรามาห่อผักกัน เอามาแช่น้ำนะคะกรีดแล้วก็เอามาแช่น้ำ เดี๋ยวจะกรีดให้ดูใหม่นะคะ กรีดอย่างนี้ เพราะมันแผ่นใหญ่อะค่ะ ส่วนตัวว่ามันใหญ่ <laughs> หัก หักเลยด้วยพี่น้อง แช่น้ำ แช่ไว้ให้มันอ่อน เพราะพอเราตั้งไว้ข้างๆนะคะ พอมันอ่อนแล้วเราก็ยกขึ้นมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้ามีผักอีหยังแน่ ใส่ปูเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวโพดไป เส้นๆนี้คือหัวไชเท้านะคะ แล้วก็ใส่กระหล่ำม่วง มักผักอีหยังก็ใส่เข้าไป ผักอันนี้ผักเลสโอ๊กออร์แกนิกนะคะ ปลูกด้วยน้ำไฮโดรโปนิก อันนี้ผัก green oak green oak สีเขียว เป็นผักสลัดออร์แกนิกนะคะ ปลูกโดยโดยการใช้น้ำปุ๋ยจากทางน้ำปุ๋ย เอ บี ปลอดสารพิษ อันนี้แช่นานเกินไปจน จนเส้นเขาเปื่อยนะคะ อันนี้ถ้าถ้าแช่นานเกินไปมันก็จะเป็นแบบนี้ เราต้องเอาอันที่ ไม่ต้องแช่นานนะคะ เอาใส่แป๊บหนึ่งก็รีบมา เพราะว่าอันนี้แช่นานก็ทำให้เส้น อันนี้ขาด เส้นห่อของเฮาขาดพี่น้องเอาเส้นไหม <laughs> โอ๊ยไปขำพี่น้อง ห่อได้อย่างนี้ก็ห่อแบบนี้ เอาไปไว้ในถาดนะคะ เอาเส้นไหมเส้นไหม หีเฝ้าหีเฝ้า อย่าเสียมันไว้โดนเด้อพี่น้อง เสียมันโดนมันเปื่อย จุ่มน้ำเราก็ปูดขึ้นมาเลยห่อไหมพี่น้องห่อไหมห่อไหม <laughs> โอ้ยเวลาจะหมดแล้ว ไปเบิ่งคลิปใหม่กันอีกเนาะห่อห่อ